ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາອັບເດດເບິ່ງສະຖານີລົດໄຟລາວ-ຈີນເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ່ວ່າລົດໄຟລາວ-ຈີນໄດ້ເປີດນຳໃຊ້ມາຄົບຮອບ 2 ເດືອນເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນໄດ້ນຳໃຊ້ເປີດນຳໃຊ້ມາຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 4 เดือน 12 ที่ผ่านมาเนาะ โดยมื้อนี้เรามายืนอยู่ที่จุดบริเวณทางเข้าสถานีเนาะ วันนี้เราได้มาเราก็เลยเป็นการอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งบริเวณทางเข้าเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้มานี่เดือนนึงเต็มๆทุกคน ซึ่งในเมื่อก่อนมันทางเข้ามันจะเข้าเลียบเป็นทางเวนออกมาเนาะ อยู่ในขอบทาง แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นได้ปูเบตงและปูคอนกรีตสำเร็จเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังขอบทางที่เพิ่นกำลังได้ขุดหรือว่าจกขอบทางไว้ เพราะเพิ่นสิวางท่อเป็นท่อระบายน้ำมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันบริเวณทางเข้าของเพิ่นเนาะ จะมีเป็นคูดินที่เพิ่นได้จกไว้เตรียมจะสร้างเป็นคลองระบายน้ำเนาะ ในนี้ทุกคนเราจะเห็นว่ามีป้ายของทางด่วนหมายเลข 1นำเนาะ ซึ่งทางด่วนหมายเลข 1สิสุดอยู่สิมาปองใส่บริเวณนั้นเนาะ เพราะว่าอยู่มองสถานีรถไฟลาว-จีนนี่เพิ่นจะมีจุดขึ้นลงทางด่วนอยู่นี่จุดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งภายในสถานีเนาะว่า หลังจากผ่านไปเวลา 2 เดือน จะยังมีคนหลายคือเก่าบ่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน วันนี้เอารถจักรมาเนาะ ตอนนี้เรามาเวลาเช้าๆเนาะ ประมาณ 7 โมงปลายเช้า มาทุกคน เราจะเห็นว่าเพิ่นเอากองทรายกองดินเนี่ยมาวางอยู่ขอบทางนี่เต็มเลย เพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างยังบ่แล้วเนาะ คือเราได้เว้าในคลิปก่อนนั่นแหละ ถ้ามาสร้างสำเร็จนี่นะ คิดว่าน่าจะมีไฟเยื้องทางเนี่ยข้างแน่นี่น่าจะกว้างหลาย แล้วก็สิเป็นทางที่แล่นสะดวกเนาะ คือในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าช่วงวันที่ 1 หั่นเนาะ หลายคนก็สิได้ยินว่าที่มีข่าวออกมาจากพวกหนังสือพิมพ์เนาะ แล้วก็ทางสื่อต่างๆที่ว่าเพิ่นได้ออกข่าวมา ก็คือรถไฟลาว-จีนเฮาก็ได้ เพิ่นก็ได้เอิ้นว่าขนส่งผู้โดยสารไปหลายกว่า 1 ล้านคนแล้วเนาะ ซึ่งส่วนการทางด้านขนส่งสินค้าก็ถือว่าเพิ่นได้ขนส่งไปหลายกว่า 5-6 แสนโตนแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าได้สร้างให้เห็นว่ารถไฟลาว-จีนเฮานี่เพิ่นสร้างขึ้นมาก็ถือว่าได้รับผลประโยชน์หลายด้านเนาะ ເປັນກ່ອນທີ່ເຮົາຈະພາທຸກคนจอดเบิ่งบริเวณนี้เนาะ บริเวณนี้จะเป็นมองที่จุดทางด่วนหมายเลข 1เพิ่นจะออกมานี่เนาะ ว่าทางด่วนหมายเลข 1มันจะมีจุดขึ้นลงอยู่บริเวณสถานีรถไฟลาวจีนนี่จุดหนึ่งแล้วก็จะไปอยู่บริเวณ เส้นทางเลขที่ 13 ใต้อีกจุดหนึ่งเนาะ มันจะมีประมาณ 8 จุดขึ้นลงคันเฮาจื่อบ่ผิดเนาะทุกคนเนาะ แค่นั้นทุกคนนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งสถานี รถไฟลาวจีนกันเนาะ สำหรับคลิปทางด่วนหมายเลข 1เราก็ได้ ถ่ายลงในช่องเราให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะถ้าว่ายังบ่ทันได้เบิ่งก็ สามารถกลับไปเบิ่งได้หรือว่าไปค้นหาเบิ่งในช่องเราได้เนาะอยู่ในช่วงเดือนนี้เลยละที่เราได้ลงเดือนที่ผ่านมาเนาะทุกคนเพราะว่า เดือนนี้ห่างกับผ่านมา4มื้อเนาะ ช่วงนี้เพิ่นจะจงทางให้เที่ยวแต่2เลนเนาะทุกคนเห็นบ่จะมีแต่ไปเลนหนึ่งกลับเลนหนึ่งเพราะว่า อีก2เลนทางเบื้องข้างแม่นเพิ่นได้มีเอา หินเอาขี้ทรายมา ไว้เตรียมที่จะก่อสร้าง คลองระบายน้ำอยู่ขอบทางหั้นเนาะ ก็ถือว่า ไปไปมาๆก็ต้องระมัดระวังแน่นอนทุกคนเพราะว่าเพิ่นยังก่อสร้างบ่ทันสำเร็จเนาะ หนาวทุกคน เพราะว่าเรา ขี่รถจากตากลมเด้ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าเวลา 7 โมงปลายเนาะ บริเวณนี้เห็นบ่อันนี้มันเข้าแล้วแต่ล้นแล้วแต่โดนเราได้ทุกคนเพราะว่า บริเวณนี้เพิ่นสร้างแล้วแต่ตอนที่เพิ่นเปิดนำใช้ รถไฟพุ่นเนาะ ตอนนี้เราเริ่มมาฮอด ทางหน้าสถานีแล้วทุกคนเลย อย่าไปเบิ่งนำกันแต่ว่าตามอันนี้ตามเราคือคนน่าจะบ่หลายเพราะว่าปัจจุบันนี้เพิ่นได้มีการให้เปิดให้จองปี้ก่อนประมาณ 2-3 มื้อเนาะคนอาจจะบ่หลายคือเก่าเขาเจ้าอาจจะจองปี้ไว้ล่วงหน้าเนาะเพราะว่า จะต่างจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่นคันสิไปต้องได้มาท่าซื้อปี้เอาจังซี่นะ บ่ฮู้ว่าปัจจุบันนี้เขาให้รถจักรจอดไส มาเข้ามาในสถานีบ่มีบ่งจอดอันรถจักรทุกคน เขาสิจอดข้างนี้นะ เดี๋ยวเราจอดรถก่อนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่ง บรรยากาศ เอาคนตอนนี้เราได้มาอยู่ บนทางเดินด้านหน้าของสถานีรถไฟลาวจีนแล้วเนาะ มันจะเห็นคนอันพวกที่เขาเจ้านั่งนี่แม่นเขาเจ้าได้ปี้แล้วเขาเจ้าเตรียมสิขึ้นรถไฟหรือว่ารอท่าขึ้นรถไฟ น่าจะแม่นเที่ยว 8 โมงเนาะก็ขึ้นกับ ปี้ของแต่ละคนนะเนาะว่าเขาเจ้ามาซื้อปี้ตอนจักโมงเนาะว่าในช่วงนี้น่าจะมีเที่ยว 8 โมงเนาะสำหรับรถไฟ เพราะว่าตอนนี้กับเวลาประมาณ 7 โมงครึ่งเขาเจ้าก็เริ่มเห็นเริ่มมีคนเช็คอินเข้าไปทางในสถานีแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอ้หนาวหนาวหลายทุกคน <laughs> เพราะว่ามันหนาวนั่นเด้ เราขี่รถจักรตากลมเลย พอดี <laughs> เฮามาฮอดนี้ประมาณ 7 โมงปลาย 8 โมงครึ่งทุกคนก็เห็นทางพนักงานเพิ่นได้ประกาศเอิ้นเอาผู้โดยสารให้เตรียมเช็คอินเข้าในสถานีแล้วเพราะว่าใกล้สิฮอด 8 โมงแล้วเนาะรถไฟมันก็เริ่มเตรียมสิออกแล้วว่าซั่นซะเนาะเห็นบ่ทุกคน <laughs> ได้ยินบ่บ่แน่ใจว่าสิเข้าไมค์บ่เพิ่นก็ว่าแจ้งให้ผู้โดยสารที่เตรียมจะเดินทางในเที่ยว 8 โมงให้เตรียมเช็คอินเข้าในสถานีเนาะอยู่จุดนี่จะมีตำรวจมาเฝ้าทุกคนแล้วก็สิมีพนักงานเขาเจ้าที่ว่ากวดวัดอุณหภูมินะแล้วก็กวดปี้กวดหยังเนาะ คนก็บ่หลายคือเก่าเลยทุกคน เพราะว่าคือเราเว้าแล้วช่วงนี้เขาเจ้าให้มีการจองปี้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นคน <laughs> จะบ่ได้มาอั้งคือเก่าแล้วเนาะเพราะว่าคือแต่ก่อนแม่นโอ้เขาเจ้าต่อแบบว่าซื้อปี้อยู่พุ่นเขาเจ้าจะยืนแต่พี้แหละยืนแต่พี้ไปฮอดพู้นเลยเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเพิ่นก็ได้มีการปรับปรุงก็คือว่าเนาะทุกคนมันก็เป็นสถานีรถไฟนครหลวงในคนบ่อนคนหลายเนาะก็ถือว่ามันก็มีการปรับปรุงไปก็ถือว่าดีขึ้นเนาะโอ้ทุกคนตอนนี้เห็นบ่ทุกคน คนเต็มเลยทางในเพราะว่าเขาเจ้าเตรียมสิขึ้นรถไฟเที่ยว 8 โมง <laughs> เอายังว่าอยู่เป็นหยังคนคือว่าน้อยน้อยอยู่ข้างนอกแต่ว่าเฮามาช้าทุกคน <laughs> คนเช็คอินเข้าไปทางในสถานีเกือบเบิดแล้วเนาะคือเราเห็นนี่เด้อนี่บ่อยากมีบ่มีแล้วซั่นซะแต่ยังที่พวกที่กำลังลงรถแล้วก็กำลังสิเข้าสถานีเนาะทุกคนเนาะความจริงแล้วมันยังหลายคือเก่าได้ทุกคนคนหั้นเพราะว่าเขาเจ้าซื้อแบบว่าซื้อปี้ไว้แต่เมื่อวานหรือว่ามื้อก่อนพุ่นแล้วมื้อนี้เขาเจ้าก็มีแต่มาเช็คอินซื่อๆมันก็ง่ายทุกคนจะเฮ็ดให้บ่มีคนอั้งอยู่เดินหลายคือแต่เมื่อก่อนทุกคนแต่ว่าถ้าเข้าไปข้างในสถานีเห็นบ่ก็จะเตรียมขึ้นรถไฟแล้วข้างในแต่จากที่เราเลี้ยวเบิ่งซอดแก้วไปเนาะแต่ว่ากล้องอาจจะบ่เห็นเนาะ ว่ารถไฟเตรียมสิเดินทางแล้วเพิ่นก็เริ่มมาฮ้องมาประกาศเอาผู้โดยสารเพราะว่าย้าน <laughs> ผู้โดยสารบ่ทันขึ้นรถเนาะเพราะว่าหลายๆคนมาก็บางคนก็เลาะถ่ายรูปมุมนั้นมุมนี้เพราะว่าไผก็บางคนก็บ่เคยมาซั่นซะเนาะเราจะเห็นว่ามีคนกำลังเช็กสิเข้าไปเช็กอินเข้าสถานีเพื่อเตรียมจะขึ้นรถไฟเที่ยว8โมงเนาะบางนี้จะเป็นเบื้องที่เขาเจ้าขายปี้หรือว่าบ่อนที่ผู้คนมาเตรียมหรือว่ารอท่าจะเข้าไปซื้อปี้อยู่ในสถานีเนาะทุกคนเพราะว่าปัจจุบันนี้เพิ่นได้เปิดให้ซื้อปี้ล่วงหน้าแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นการดีเฮ็ดให้คนบ่มีคนแออัดคือในเมื่อก่อนเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่รถจักรอันนี้มันเฮามาก็บ่ฮู้บ่อนที่จอดรถจักรแต่เห็นเขาเจ้ามาแล้วก็จะเอาขึ้นจอดอยู่เทิงฟุตบาททุกคนแต่บ่เห็นอันทางสถานีติดป้ายเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิไปถ่ายคลิปแล้วสิไปย่างเลาะเบิ่งเพราะว่าเพื่อเวลามาในเทื่อหน้าเนาะขออยากแฮงนะทุกคน ลมตอนมีลมเนี่ยทุกคนเห็นบ่คนหลายทุกคนจะเห็นมีคนขนาดว่าเพิ่นให้เปิดให้จองซื้อปี้ล่วงหน้า 2-3 มื้อเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งรายละเอียดกระดานข่าวเพิ่นสำหรับโมงเปิดเพิ่นยังคือเก่าเนาะเปิด 7:30 หา 10 โมงแล้วก็ 14 โมงหา 16 โมง20 8 โมงแลงเนาะหรือว่า 20 โมงหา 20 โมง 50อันนี้เป็นมาตรการของเพิ่นอันนี้เป็นที่เพิ่นประกาศรายละเอียดต่างๆเนาะมันตัวน้อยทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนส่องมาข้างในโอ้ก็จะบ่ให้เข้าหลายเพราะว่าอาจจะเป็นมาตรการป้องกันโควิดเนาะจะมีประมาณ3ปล่องทุกคนที่ว่าเพิ่นเปิดให้บริการในช่องบ่เอาไกลนั่นจะเห็นละเอียดบ่ทางด้านในที่เพิ่นเปิดมี3ปล่องทุกคนจะมีปล่องเบอร์7แล้วก็ปล่องเบอร์5ปล่องเบอร์3เนาะมีปล่องเบอร์7ปล่องเบอร์5ปล่องเบอร์3ที่เพิ่นได้เปิดให้คนได้เข้าไปซื้อปี้ข้างในเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนรอเบิ่งบรรยากาศทางในเดินนี้เนาะคนก็กำลังมาเรื่อยๆทุกคนเพราะใกล้8โมงแล้วเนาะ <laughs> คันไผมาใกล้8โมงก็บ่ได้ถ่ายรูปเนาะมาฮอดแล้วก็ต้องได้แล่นเข้าไปเช็คอินเข้าในสถานีก่อนเพราะว่าจานรถไฟสิออกก่อนเนาะจะเห็นว่าบ่อนนั้นบริเวณนั้นบ่อนที่เพิ่นเอาหยังมาวางจะเป็นอันเพิ่นเอามาวางในช่วงปีใหม่สากลทุกคนไม่ว่าเอามาวางไว้เป็นบ่อนที่ให้คนได้มาถ่ายรูปในเวลาที่เขาเจ้ามาสถานีนี้เนาะ เดี๋ยวพาทุกคนเราไปเบิ่งหม้องเขาเจ้าถ่ายรูปนะ เราสิพาไปเยี่ยมเบิ่งเบื้องทางเบื้องนั้นหน่อยนึง เราบ่ฮู้ว่าเราเห็นเขาเจ้าเฮ็ดตึกใหม่เบื้องนั้น จะเป็นตึกห้องการหรือเป็นหยังเราก็บ่แน่ใจทุกคนแต่มันบ่มีทางซอดออกพุ่นนะทุกคน ถ้ามีทางซอดออกได้เราก็ อยากพาทุกคนไปเบิ่งอยู่เพราะว่าเราก็สงสัยคือกันว่ามันเป็น ตึกหยังเนาะเป็นห้องการหรือว่าเป็นบ่อนนอนจังซี้นะ แต่จากเราถาม ในคลิปก่อนๆที่เราได้มาถ่ายเรา ถามพนักงาน เขาเจ้าก็บอกว่าตึก หอพักเขาเจ้าจะอยู่นี่อยู่ข้างนี้เนาะข้างสถานีนี้เป็นตึกหอพักเขาเจ้า แต่ว่า มาซุนี้เราเห็นอยู่พุ่นอีกทุกคน หรือว่ามันบ่พอบ่หรือจั่งใดเราก็บ่แน่ใจเนาะอย่ามาเบิ่งมันเพิ่นเฮ็ดให้ คนได้มาถ่ายรูปกันว่ามันสิงามจั่งใด พอดีช่วงปีใหม่เรา บ่ได้มาทุกคนเรากะว่าสิอยากมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่า มันบ่มีเวลาเพราะว่าเราก็เมือ ยามบ้านเมือยามพ่อแม่เด้เนาะเพราะว่าบ้านเราบ่ได้อยู่นครหลวงจังซี้นะ จะเป็นจังซี่ทุกคนที่ว่า ประเทศบ่อนให้ถ่ายรูปเนาะ2022ได้ใช้มีประตูไซ มีประตูไซแล้วก็อันนั้นบ่ฮู้ว่าดอกหยังแล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นรูปดอกจำปานะ เพิ่นใส่ให้ รถไฟเกียมสิออกเลยทุกคน เริ่มขี้มูกย้อยขี่รถตากอันลมหนาวมาเมื่อเช้าทุกคน ตอนนี้คน เริ่มบางแล้วเนาะเพราะว่าเที่ยว8 โมงเช้านี่ก็จะเช็คอินเข้าเบิดแล้ว เฮามาเอาสวยหน่อยนึงทุกคนก็ บ่ได้บรรยากาศตอนที่คนแบบว่าคนกำลังออกกำลัง เตรียมสิเข้าสถานีนะเพราะว่ามาตอนที่เขาเจ้าเข้าไปเกือบเบิดแล้ว <laughs> มาสวยเนาะเอาไง เราจะเห็นว่าเพิ่นอันมีการเอาหยังมากั้นไว้บ่ให้มีรถเข้ามาทางนี้ทุกคน บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกั้นให้หยังเนาะเพราะว่า ตัวอย่างว่าออกสถานีมาคันไผอยากเอารถเข้ามาหาพี่น้องอยู่นี่ก็ น่าจะสะดวกคันเฮ็ดแบบนั้นได้เนาะแต่ว่า อันนี้ก็ เพิ่นอาจจะมีเหตุผลของเพิ่นเนาะเราก็บ่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าเดือนหนึ่งเราก็มาเทื่อหนึ่งทุกคน ฮะ ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นที่ว่า มื้อที่ครบรอบเดือนหนึ่งเนาะความจริงงานเปิด นำใช้รถไฟลาวจีนมันเปิดใน ที่ว่าจะมีงานในวันที่3เนาะแล้ว รถไฟลาวจีนมาเปิดแล่นให้ผู้โดยสารได้ขี่ก็คือ ใน วันที่4เนาะที่เพิ่นได้เปิดให้ทุกคน หรือว่าประชาชนทั่วไปได้มาเดิน ขี่รถไฟเดินทางขึ้นไปทางภาคเหนือเนาะ ซึ่งก็ข่าวในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เห็น ว่า สถานีนาเตยเนาะทุกคนก็เริ่ม สิเปิดนำใช้แล้วเนาะ ว่าทุกคนบริเวณนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าบ่แม่นเนาะขอโทษเนาะจะเป็นบริเวณทางออกเนาะ เพราะเวลารถไฟมาจอดนี่ปุ๊บ จะ ผู้โดยสารจะออกมานี่เนาะแต่ว่าทางเขาจะเข้ามองเครื่องกลางเลยส่วนมองซื้อปี้อยู่ทาง เบื้องขวาสุดพู้นเนาะเราก็ได้เว้าไปหลายคลิปแล้วเนาะ มันก็อันบริเวณนี้เลยจะเป็นหอพัก ของพนักงาน เดี๋ยวพาทุกคนเยี่ยมมองหน่อยนึง เพราะตอนนี้มันเห็นรถไฟทุกคน <laughs> เราก็อยากเยี่ยมมองรถไฟ เดี๋ยวมีโอกาสเราสิ พาทุกคน ขึ้นรถไฟไปเที่ยวทางภาคเหนือเนาะแต่ช่วงนี้เรา งบยังบ่พอ <laughs> แล้วมาทุกคน โอ้ เพิ่นจะมีพนักงานรอท่าอยู่บนทางเข้า ตู้รถไฟแต่ละตู้นะเห็นบ่ มองตู้ที่เราเห็นนี่จะมีพนักงานอยู่3คนที่เพิ่น ยืนรอท่าอยู่มอง ทางเข้าตู้อาจจะเป็นพนักงานที่เพิ่น แบบว่าถ้าแนะนำ ผู้โดยสารที่จะขึ้นรถไฟนะแบบบางคนก็หลงตู้บ่ฮู้ว่าตู้ตัวเองอยู่ไสจังซี่นะจะมีพนักงานแนะนำเนาะ จากแนวเบิ่งเรียวเบิ่งเมื่อกี้เนาะทุกคนแต่ว่ากล้องเฮา บ่แน่ใจว่ามันโฟกัสได้บ่เพราะว่า มันต้องส่องผ่านแก้วจังซี่นะ <laughs> แล้วก็อยู่ไกล โอ้เป็นตาย้านทุกคน <laughs> เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่รถจักรขึ้นเมื่อกี้มันขึ้นโดดขึ้นฟุตบาทปาน <laughs> โดดปานกบเลย มาทุกคน เป็นตึก2ชั้นเนาะสำหรับโอ้ยบ่แม่น4ชั้น <laughs> เฮาเบิ่งคือต่ำๆทุกคน เป็นตึก4ชั้นที่ว่า บ่อนอันหอพักพนักงานเพิ่นเนาะเพราะว่า <laughs> เมื่อกี้เฮาเบิ่งคือต่ำๆแบบเหลียวเบิ่งอ้าวเหลียวเบิ่งเยี่ยมมี4ชั้นเนาะ มันจะเฮ็ดเป็นเดิน อันนี้เราบ่แน่ใจว่าจะปลูกหยังเนาะแต่เห็นมีหญ้าเป็นหย่อมๆน่าจะเป็นเพิ่นปลูกหญ้าแล้วแต่มันบ่ได้รดน้ำหั้นนะทุกคน อันนี้ก็เป็นปลูกหญ้าเพิ่นปลูกหญ้าเนาะแต่ว่า เพิ่นจะห้ามบ่ให้ขึ้น เด้ๆทุกคนตึก มันเป็นตึกที่เรา เว้ามาแต่ไกลนะ อ๋อเห็นพนักงานพวกพนักงานแม่บ้านอะทำความ เฮ็ดความสะอาดหั้นนะ เขาจะ <laughs> นั่งกินข้าวอยู่แถว เดี๋ยวจะพาให้เพิ่นย่างไปเบิ่งไกลๆ เพราะมันจะมีความจริงมันจะมีทางเข้าทุกคน ทางตัวนี้จะเข้ามามองอันนั้นเด้อทุกคน บางส่วนดอกจำปานะ ส่วนดอกจำปามงคลเนาะ จะเข้ามาซอดอยู่นี่ เพราะว่า ในเมื่อก่อน ตอนที่ทางหน้าทางเขา สถานีรถไฟลาวจีนเรายัง บ่ได้สร้างสำเร็จนะ ก็เจ้าก็ได้มีเที่ยวพี่แหละใครอยากเข้าสถานีรถไฟลาวจีนใครอยากมาเห็นสถานีรถไฟลาวจีนนะ ก็มีแต่เข้าทางเส้นนี้เนาะ เข้าทางสวนจำปามงคลพี่ ด้านนี้จะเป็นด้านทุกคน ບ່ອນที่เพิ่นมุงเฮ็ดเป็นด้านที่รถไฟจะออกมานะทุกคน โอ้ ตัวนี้จะเป็นคลองระบายน้ำออกมาเนาะ คลองระบายน้ำ แต่ว่า อู้ สั่นหลายทุกคน ลงบ่ได้ติบ่ มันจะเป็นตึกเป็นตึก โอ้ น่าจะเป็นหอพักเก่าของกรรมกรตั้งแต่ตอนเพิ่นสร้างเนาะ อันขอถามหน่อยซะ อันนี้มันแม่นหยังตัวนี้
<laughs> ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ກັນ ເປັນຫໍພັກຂອງໝວດ ອັນເຂົາເຈົ້າມາກໍ່ສ້າງ
ໂອ້
ເປັນຫໍພັກ ແຕ່ກີ້ມັນມີຫົນທາງໄປ ແລ້ວດຽວນີ້ເຂົາເຈົ້າຈົກ
ເພິ່ນຕັນແລ້ວບໍ່
ທາງຫຼວງ
แล้วหม่องนี้เด้ หม่องอีหยังนี่
ປ້ອງກັນ
ป้องกัน โอ้ ป้องกันอยู่นี่เนาะ ຂອບໃຈ <laughs>
ບໍ່ມີໃຜຢູ່ແລ້ວ
บ่มีคนอยู่แล้วบ่ โอ้ ทุกคน ตอนนี้เป็นอันนั้น ตอนเฮามาขี่รถจักรมาบ่เห็นละเอียดทุกคน แล้วว่าตัวนี้เป็นหม่องที่ว่าหม่องอยู่หรือว่าหอพักของพนักงานหรือว่ากรรมกรก่อสร้างเนาะ แต่ตัวนี้มันแล้วแล้วเด้ เขาเจ้าก็บ่มีคนอยู่แล้ว ส่วนหม่องนี้จะเป็นบ่อน น่าจะเป็นบ่อนรักษาความปลอดภัย เพิ่นว่าเมื่อกี้เนาะ บ่กล้าเข้าไป <laughs> ย้านถูกจับ <laughs> ก็ดีที่เพิ่นให้ข้อมูลเนาะ แล้วทุกคน เราจะเห็นว่า เห็นไกลๆพู้น เดี๋ยวกล้องเราน่าจะจับบ่ได้เนาะ ไกลๆพู้นจะมีอันบ่อนที่ว่าทางด่วนหมายเลข 1 เนาะ มันจะมามีจุดขึ้นลงอยู่หั่นเนาะ มันจะเฮ็ดทางซอดออกมาหม่องที่เฮาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งในเบื้องต้นคลิปหั่นแหละนะ โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้มา เฮาก็ถือว่าพาทุกคนเลาะเบิ่ง เป็นคลิปที่พาเลาะเบิ่งอ่าวหลายหน่อยหนึ่ง เพราะว่าคลิปที่ผ่านมานะ เฮามีแต่พาทุกคนเลาะเบิ่งแต่ด้านหน้าของสถานี เบิ่งแต่บรรยากาศ คนมาซื้อปี้ แล้วก็เตรียมสิเข้าสถานีเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เฮาก็ได้พาทุกคนเลาะเบิ่งองค์ประกอบของสถานีนี้เนาะ โอเคนะทุกคน สำหรับไผที่เบิ่งมาฮอดนี่ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ช่องเฮาเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เนาะทุกคนเนาะ สถานีก็เฮาสิขอปิดคลิปซะเนาะทุกคน ไปแล้ว